สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับวันนี้มาพักผ่อนครับพี่น้อง มาพักผ่อนอยู่ที่วัดล้านหอยครับบ้านสัมพันตาอำเภอนาดีครับ พักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายกันครับพี่น้องครับ มันร้อนแห้งครับ พาเด็กน้อยมาให้อาหารปลาครับพี่น้องครับอยู่ในวัดเด้อ อยู่ในวัดบ้านสัมพันตาครับ วัดล้านหอย เดี๋ยวไปเบิ่งปลาพี่น้องครับเด็กน้อยกำลังเอาอาหารไปให้ปลากินครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น บรรยากาศครับพี่น้องครับบรรยากาศ ภายในวัดครับ มันจะมีบ่อปลาพี่น้องครับ พูดนะ โอ้ย ปลาสวายมันตัวใหญ่ โอ้โห
ดูดิมันไปตรงนี้แหละ ระวังตูดนะจะลงน้ำ มันกินไหนมันจะไปไปอ่ะ
ปลาไหลครับพี่น้องเอ้ยปลาสวาย
ดูนะ คอยดูนะมันจะไปตรงนู้นหมดเลย
คุณ
เต็มเลยอ่ะ
เบิดระบอกอาหารปลา
อาหารปลา เสื้อใหม่ มันไม่มีหลงกินกันเหรอ มันก็ต้องมีแหละกัดกัน
นี่ครับพาเด็กน้อยมาเล่นมาเที่ยวพี่น้องครับ
ไม่เอาแต่ว่าขี้เกียจ
ในวัดอากาศเย็นเย็นในวัดข้างนอกก็ร้อนร้อน โอ้
เดี๋ยวจะโยนให้ทีที่สอง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวแล้วพอแล้ว
เป็นนะสวรรค์ป่า <laughs> เฮ็ด
หน้าโคตรแบ๊วเลย
คักแท้ มาปีนั้นยังตัวน้อยๆอยู่
เนาะอันนี้
มาปีนี้แหละใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่คักมาปีนี้
บอกแล้วโอ้ยโคตรสวย สีมันแบบสวยมากนะ สีม่วงเลย
วันได้หลายเบิ่งดูมันขึ้นมานี่
เก็บผักแป๊บนึง
คนให้อาหารปลากับปลาก็สมบูรณ์เท่าๆกันเลย
วานลงไป
หว่านลงไป เออ
โอ้ โอ้ย <laughs> เออ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ดีดน้ำตามแล้ว ย้านบ่ทันหมู่ว่าซั้น เบิ่งหัวปลาดุกขึ้นพู้น พะโว้พะโว้ขึ้น
เอาลงไปดิ อย่าเดินแรงเดี๋ยวมันหัก
ให้มันข้างล่าง
สวัสดี3คนดู
ครับพาเด็กน้อยมาเล่นพี่น้องมาเล่นมาเที่ยวมันเย็นมันเย็นอยู่ในวัดมันเย็นเย็น
อู้ค่ะ มันเหมือนอาหารหมาเลย
ป่าไม้มันหลาย นี่จะเป็นวัดล้านหอยบ้านสัมพันตาอำเภอนาดีปราจีนบุรีครับ พาพี่น้องมาเบิ่งป่า นี่
อะไรนะ
หัวอาหารเบิดแล้วบ่
เออโยนลง
โยนลงไป สวดเอ้ยโอ้
โอ้
สุดยอดสุดยอดปลาเอ้ยตัวปลาดุกนะ
<laughs>
คักแท้
ไม่ใช่ปลาดุกหรอก
เอาเยอะๆเลยเยอะๆมันมีปลาดุกก็มี
ปลาดุกอันรัสเซียปลาดุกใหญ่
บาทละ 2,000 ก็สิลงพอ <laughs> อยู่ในวัดจ้า
แล้ว
พุ่นนะครับพี่น้องเอาเว้ย
วัดล้านหอย วัดล้านหอยอำเภอนาดี
สุดยอด
จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ มาเที่ยวค่ะ มาเที่ยวปราจีนบุรี
เดี๋ยวสิว่าเอาสะดุ้งมายกเดี๋ยวก็สิว่าสิบาปอีกละ
อีกได้ไหมนี่
มันเป็นป่าวัด <laughs>
แม่
อ้าว
ให้พ่อนั่งดูนี้แล้วอ่านดู
นี่ครับบ่อน้อยๆพี่น้องเอ้ยบ่อปลาน้อยๆปลาหนาแน่นขนาดเลย
พ่อนั่งดูนะ
<laughs> เอาอีกจักบาท บึ้ม เอ้ย <laughs>
ถ้าลงไปเราจะโดนกินเลย
สวัสด
อ่ะ
ี
ขอจบไปเท่านี้พี่น้อง
ออฟสาวออฟ
อาหารเบิดแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ยัง